สวัสดีค่ะ วันนี้ก็กลับมาพบกับช่องแบ่งปันความสุข by Pui อีกแล้วนะคะ วันนี้ปุ้ยจะพาทุกคนมาทำน้ำจิ้มลูกชิ้นยืนกินสูตรบุรีรัมย์นะคะ ตามรอยลิซ่า black pink กันค่ะ สูตรนี้น้ำจิ้มกลมกล่อมนะคะ แล้วก็เข้มข้นอร่อยหอมหอมเจียวมากๆเลยค่ะ พร้อมแล้วเดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลย เราจะใช้หอมแดงซอย สามร้อย กรัมนะคะนำมาล้างน้ำให้สะอาดแล้วก็นำมาหั่นให้เป็นชิ้นเท่าๆกันค่ะ จากนั้นนะคะเราจะนำหอมแดงลงไปเจียวในน้ำมันด้วยไฟอ่อนนะคะ เราต้องเจียวหอมด้วยไฟอ่อน หอมจะได้ไม่ไหม้นะคะ แล้วก็กรอบเสมอกันค่ะ ในขณะที่เราเจียวนะคะ เราก็จะใช้ตะหลิวนะคะ กลับไปกลับมาหรือว่าพลิกไปพลิกมาอยู่สม่ำเสมอนะคะ เพื่อที่ให้หอมเนี่ยเขามีความเหลืองเสมอกันนะคะ พอหอมเจียวของเราเนี่ยเริ่มสีเหลืองแบบนี้นะคะ ให้ปิดแก๊สเลยค่ะ แล้วก็เราจะตักเอาไปพักไว้นะคะ สีสันก็จะได้ประมาณนี้นะคะ สวยแล้วก็หอมกรอบมากๆเลยค่ะ หรือว่าใครจะซื้อหอมเจียวแบบเจียวสำเร็จรูปก็มีขายนะคะ ตามร้านขายส่งอุปกรณ์เบเกอรี่ทั่วไปเลยค่ะ เสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะมาเตรียมในส่วนของแป้งเปียกกันค่ะ โดยปุ้ยจะใช้แป้งข้าวโพดหนึ่งช้อนต่อน้ำเปล่าสามช้อนนะคะ ถ้าใครไม่มีแป้งข้าวโพดสามารถใช้เป็นแป้งมันได้นะคะ จากนั้นเดี๋ยวเราจะผสมจนกว่าแป้งจะละลายนะคะ เดี๋ยวเราก็จะพักไว้ก่อนค่ะ เหตุผลที่เราต้องผสมแป้งให้ละลายก่อนนะคะ เขาจะได้ไม่เป็นก้อนๆเวลาเรานำลงไปใส่ในน้ำจิ้มของเรานะคะ เดี๋ยวเรามาทำในส่วนของน้ำเชื่อมกันเลยค่ะ ใส่น้ำมะขามเปียกลงไป สามร้อย กรัม ตามด้วยน้ำตาลมะพร้าวอย่างดี สี่ร้อย กรัมค่ะ รากผักชี แปด ราก จากนั้นนะคะเราจะเคี่ยวจนกว่าน้ำตาลจะละลายนะคะ ในส่วนของน้ำมะขามเปียกนะคะ ถ้าใครใช้เป็นมะขามสด เราจะใช้มะขามเปียก หนึ่งร้อย กรัมต่อน้ำเปล่า สามร้อย กรัมนะคะ เสร็จแล้วเราจะปรุงรสด้วยเกลือป่น สาม ช้อนชาค่ะ มะขามเปียกก็จะมีทั้งแบบมะขามเปียกแบบสด แล้วก็มะขามเปียกแบบที่คั้นใส่ขวดมาแล้วนะคะ เสร็จแล้วเนี่ยเราจะเติมพริกไทยป่นลงไป หนึ่ง ช้อนโต๊ะค่ะ เพื่อเพิ่มความหอมแล้วก็ความเผ็ดลิ้นนะคะ จากนั้นเราจะเติมมะเขือเทศลงไป สอง ลูกค่ะ มะเขือเทศเนี่ยจะทำให้น้ำจิ้มของเรามีรสกลมกล่อมนะคะ แล้วก็เนื้อมะเขือเทศเนี่ยอร่อยมากๆเลยนะคะ ปุ้ยชอบค่ะ ถ้าใครไม่ชอบไม่ใส่ก็ได้นะคะ จากนั้นเราจะปรุงรสความเผ็ดด้วยพริกป่นคั่วนะคะ สี่สิบ กรัม พริกป่นคั่วเนี่ยนำมาคั่วเองแล้วก็มาปั่นหรือว่ามาบดเองเนี่ยก็จะดีมากเลยนะคะ จะหอมค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เราจะเพิ่มความเข้มข้นหรือว่าความเหนียวของน้ำจิ้มด้วยน้ำแป้งเปียกที่เราเตรียมไว้นะคะ โดยปุ้ยใส่ลงไปรอบแรกนะคะ ก็ยังไม่ค่อยเหนียวเท่าไหร่ เดี๋ยวปุ้ยจะใส่เพิ่มไปอีก หนึ่งถ้วยนะคะ ตามที่ปุ้ย ใส่ เอ่อ ทำให้ดูตั้งแต่ตอนต้นคลิปนะคะ พอใส่ลงไปแล้ว เราก็ คนต่อไปนะคะ จนแป้งสุก พอแป้งสุกดีแล้วน้ำจิ้มของเราก็จะเข้มข้นเหนียวหนึบแบบนี้เลยนะคะ จากนั้นเราก็จะเติมผักชีลงไปเลยนะคะ โดยปุ้ยใช้ผักชีแปดต้นค่ะ ผักชีเนี่ยจะช่วยเพิ่มให้สีสวยแล้วก็ กลิ่นหอมน่ารับประทานมากขึ้นนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะใส่ พระเอกของเราลงไปเลยนะคะ ก็คือหอมเจียวค่ะ อารมณ์น้ำจิ้มสูตรนี้นะคะ คล้ายๆกับเรากินหอยนางรมสดอะค่ะ ที่จะมีพริกเผาด้วย แล้วก็มีหอมเจียวด้วยค่ะ อร่อยมากๆเลยค่ะทุกคน จากนั้นนะคะเราจะพักไว้ก่อนค่ะ เดี๋ยวเราจะมาทอดไส้กรอกกันนะคะ วันนี้ปุ้ยจะใช้เป็นไส้กรอกหนังกรอบนะคะ น้ำจิ้มสูตรนี้สามารถทานได้กับลูกชิ้นปลาลูกชิ้นหมู ลูกชิ้นทุกชนิดได้เลยนะคะ แต่วันนี้เด็กที่บ้านชอบทานไส้กรอกนะคะ ปุ้ยก็ซื้อไส้กรอกมาค่ะ พอทอดแล้วนะคะ หนังกรอบนะคะ เขาก็จะฟูขึ้นมาน่าทานมากเลยค่ะทุกคน จากนั้นนะคะ ปุ้ยก็จะใช้ไม้ลูกชิ้นเสียบแบบนี้นะคะ เวลาเราจิ้มเนี่ยน้ำจิ้มก็จะได้ไม่เลอะมือค่ะ เสร็จแล้วค่ะ น้ำจิ้ม ลูกชิ้นสูตรยืนกินพริกเผาบุรีรัมย์นะคะ อร่อยฟินมากเลยค่ะ รับรองว่าถ้าใครไปทำแล้วต้องติดใจแน่นอน ถ้าใครชอบก็ลองไปทำกันดูนะคะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชม อย่าลืมช่วยกดแชร์ กดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไป เราพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ